สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิจากบริษัทเพชรยนต์ก็มาแนะนำรถเข้าใหม่คุณผู้ชม ใครหามือ สอง อยู่นะครับ กับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตตัวหน้าใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวหน้า Hammerhead นะครับ ก็จริงๆมีหลากหลายสีเลยนะครับ สีพิเศษหายากเมื่อวันนั้นเมื่อวานเนาะเมื่อวานก่อนที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ก็ มีคนสนใจเยอะเนาะแล้วก็มีการสอบถามเข้ามาว่ามีสีเทาดำไหมนะก็วันนี้เลยถือโอกาสนะมาทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ สีเทาดำไม่ได้มีแค่คันเดียวนะนี่มีข้างหลังก็มีจอดอยู่ นะครับ มีหลายคันครับหลายโกดังเราจอดเยอะครับ เนี่ยพวกหน้าใหม่นะมี นะสีเทาดำเนี่ยผมมีเยอะเลยนะไอ้นี่ก็เทาดำ นะครับ นี่ก็เทาดำ เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ ไม่ได้มีแค่คันสองคันนะครับ มีเยอะนะไม่รวมกับโกดังสามนะครับของเราอีก ฉะนั้นก็อยากจะบอกพี่ๆว่าหากสนใจหรือกำลังลังเล พี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลครับ มาหาผมที่เดียวจบนะครับยาริสผมมีเยอะนะครับ ทั้งตัว ห้าประตูหน้าใหม่นะครับห้าประตูหน้าเก่านะครับ หรือสี่ประตูซีดาน หรือว่าจะเป็นตัว New a t i v e สีพิเศษ สีหายาก สีแดงอะไรพวกนี้ผมมีให้หมดนะครับ Honda Jazz มี Vios มีครบนะครับ City มีนะ City พันโบ City พันห้าผมมีให้หมดนะครับ ติดตามช่องผมไว้ไม่เสียหาย หรือคุณพี่ inbox มาเลยนะครับ ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างซ้ายมือ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย โดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์ผมเองโดยตรง คุยเองรับเอง บริการลูกค้าเอง พาลูกค้าจัดไฟแนนซ์ทดลองขับ คือดูแลด้วยตัวเองหมดนั้นจบเคส นะครับ ประสบการณ์ยาวนาน ฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมนะครับจะไม่ดูแลไม่บริการลูกค้าหรือไม่มีประสบการณ์นะครับ ขายมานานใครติดตามมาจะรู้ดีว่าผมขายรถมาหลายปีแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้น่าสนใจอย่างไรนะครับ อันดับแรกครับสิ่งที่โดยส่วนตัวผมชอบมากก็คือในเรื่องของตัวเลขทะเบียนนะผมถูกโฉลกกับเลข เก้าเจ็ด มากๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยนะก็เคยเลือกคันนี้มาถ่ายให้ดูนั่นเอง และคันนี้จะบอกว่าไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เลขไมล์การใช้งานเพียงแค่สอง อ่าสี่อ่าสี่หมื่นโลคุณผู้ชมให้ดูป้ายสคบด้วย นะครับไมล์สี่หมื่นสามรถปียี่สิบสามราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ rate ผ่อนประมาณ แปดพัน ใน rate ที่ฟรีดาวน์ย้ำก่อนนะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะครับ แปดพัน นิดๆนะครับ สนใจรายละเอียด detail rate ผ่อนเพิ่มเติม inbox มาเดี๋ยวผมทำตารางให้ดูว่าผ่อนนะครับ ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีเท่าไหร่นะครับ rate เครดิตลูกค้าเนี่ยจัดได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ของเรามือสองดีกว่าป้ายแดงในส่วนของที่เราไม่ต้องดาวแค่นั้นเองนะครับ เราไม่ต้องใช้เงินดาวไม่ต้องเก็บเงินไปดาว สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไม่ต้องไปจ่ายรถในราคาที่สูงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงก็ ห้าแสนกว่าเกือบหกแสนเลยนะครับนี้เหลือแค่สี่แสนกลางนะครับก็ราคาหายไปเยอะและรถเนี่ยมันใหม่นะครับใหม่แบบใหม่เลยนะครับไม่เคยเคลมนะครับไม่เคยชนคัดมาให้แล้วสวยมากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ คันนี้มาในตัวสปอร์ตนะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ขาดไปอย่างเดียวเลยก็คือแค่ไฟตัดหมอกคู่ล่างแค่นั้นนะครับที่เหลือองค์ประกอบโดยรวมก็มีครบหมดแล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime แอล อี ดี มีครบนะครับเหลี่ยมสันมุมคมสวยนะครับหน้าตัวใหม่เนี่ยบอกเลยว่าหล่อนะครับฮิตมากนะครับหน้านี้ในฝั่งต้องบอกนี้ในฝั่งของทางมาเลเซียเนี่ยเขาแต่งกันแบบสวยมากนะคุณผู้ชมยาริสโฉมแบบนี้คุณผู้ชมบางคนก็เอายาริสตัวห้าประตูหน้าเก่าไปแปลงใส่ตัวหน้าใหม่นะครับเล่นกันเยอะแต่งกันเยอะสวยมาก นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันใครสนใจก็จัดเข้ามานะครับล้อแม็กคุณผู้ชมนี่เป็นแม็กลายใหม่นะแม็กขอบสิบห้าขนาดสี่รูร้อยนะครับมากับยางดันลอปสเปคหนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับหน้าดิสหลังรัมนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างครับ นะสีสันสวยเงาฉ่ำเหลี่ยมสันมุมคมสวยงามชัดเจนฟิล์มนะครับผมเบิกและติดให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ใครหากต้องการว่าขอคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมได้ไหมครับคุณวุฒิ ติดต่อมา จัดให้นะครับด้านในประมาณนี้ครับสีดำสะอาดนะครับคำว่าโซคำว่าช้ำต่างๆไม่มีนี่ฮะ อันนี้คือแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่ได้สปาหรืออะไรเยอะนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมดูแลให้นะเรื่องของตัวเบาะเบาะมันจะมีการซักเนาะ นะครับเดี๋ยวมีการซักให้นะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับประมาณนี้อันนี้ถามว่าทำไมมีคราบบอกให้นะครับประวัติเลยก็คือเจ้าของเก่าเคยไปล้างเคยไปซักเบาะมาแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งไม่สนิทแล้วก็มาใส่มันก็เลยเป็นคราบปกตินะครับเดี๋ยวก็จัดการให้ได้ครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับสบายๆนะครับภายในประมาณนี้นะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานปียี่สิบสามครับ มาดูแถวหลังกันบ้างครับ แถวหลังก็เก็บของได้ค่อนข้างกว้างครับตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับนั่งไม่อึดอัดนะคุณผู้ชมผมว่ากำลังโอเคนะลำโพงสี่จุดมีที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี นะครับ สองจุดด้วยกันนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส เนาะตัวล้อเนี่ยไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใด นะครับส่วนด้านหลังก็กระจังตัวพลาสติกกันชนเนี่ยก็เป็นตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับครบๆเลยนี่ครับเสาอากาศคีบฉลามมีมาให้นะครับตัวนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับเนื่องจากเป็นตัวสปอร์ต นะครับ ภายในเดิมครับน็อตเดิมครับ ซ้ายขวานะครับไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนนะครับที่เก็บของสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างครับตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับเบาะหลังพับได้ด้วยนะครับ ถัดมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังฝั่งขวานะครับตัวรถเป็นไงคุณผู้ชม สีอย่างแจ่มนะครับอย่างสวยเลย นะมาดูมุมนี้กันบ้าง นะครับ ด้านในนะครับมุมนี้นะครับก็สวยงามไม่มีช้ำครับ เลขไมล์มันไม่ได้เยอะแล้วก็รถมันเป็นรถปีใหม่นะใครที่แบบใครที่แบบว่าหาไว้ใช้ไม่อยากซ่อม เน้นใช้ยาวๆนะครับ ตอบโจทย์แล้วนะครับ ตอบโจทย์แล้วแน่นอนนะครับ ใช้ยาวๆได้เลย นะครับพวงมาลัยนะครับสามก้านแบบ multifunction นะครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้ นะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทนะเป็นกุญแจ ชึ่งเดียวติดครับ เลขไมล์การใช้งานนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน โลนะครับ ไมล์เดิมแท้แน่นอน นะครับ ถัดมาเรื่องของ ระบบเครื่องเสียงกันบ้างอาจจะปิดประตูก่อน นะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ แน่นอนครับ จอนะครับ touch screen แล้วเรียบร้อยนะครับ touch screen นะครับตรงนี้ก็รองรับเนาะ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบแอร์นะครับ ก็เป็นแบบ manual นะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะ เป็นแบบ manual นะครับ แอร์เย็นแน่นอนหายห่วงครับ ถัดมาด้านล่างมีที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับ แล้วก็เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับ เบรกมือแบบก้านยกครบ นะครับ เปิดมาหน้าห้องเครื่องเลย นะครับ หน้าห้องเครื่อง ปึ๊บ อ่า โครงสร้างก่อนเลยนะครับ เดิมครับ น็อตไม่ขยับครับ แก้มข้างเดิมครับ ซ้ายขวาเดิมหมด นะครับ คานหน้าเห็นไหม นะครับ ปีกซ้ายขวาเดิมครับ เดิมเดิมหมดเลย นะครับ ซื้อกับเราไปไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับ บริษัทเพชรยนต์เนาะเขาคัดรถสวยอยู่แล้ว นะครับ เปิดทำการมานานด้วยนะครับ ถึงประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ไอ้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ รับประกันสวยกริบแน่นอน สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code หาผมเลยก็ได้ นะครับ ย้ำราคาให้อีกรอบครับ เพื่อ อความชัดเจนนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นกับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้า Eco Car รุ่นไหนติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ